อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยัมปีกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปีกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวาปูเชมิเมตตัญจะมหาลาโภโยนะหังขันธนิตังเด้อปู่เอ้ยมื้อนี้ลูกได้นำ ที่ PFC นะครับเดี๋ยวจะอ่านชื่อเพิ่นให้ฟัง เพิ่นชื่อว่า พันนาศรีหานาถ นะครับบ้านเลขที่72 116หมู่11บางคูวัดปทุมธานีเด้อถวายน้ำตาลสด99ขวดแต่อยู่นี่เกินอยู่นะครับ มีโอกาสจะมาไหว้ปู่นะครับเพิ่นฝากทำบุญเด้อขอให้ปู่มารับของเพิ่นเด้อนี่เด้อน้ำตาลสดเด้อลูกเป็นตัวแทนนำมาถวายนะครับสำหรับ FC ที่จะฝากอาจารย์ ถวายอะไรก็ต้องแจ้งมาใน @536GGK ที่ต้องเป็นไลน์จริงอาจารย์นะครับอาจารย์ก็จะไปซื้อมาถวายให้ได้อยู่นะครับเนาะเดี๋ยวจะให้น้องมาร์ทอันนี้วันนี้อาจารย์ให้พี่ต่ายไปซื้อให้นะครับเนาะก็ขอถวายแล้วเมื่อปู่รับแล้วก็ขอให้โชคให้ลาภเพิ่นให้เพิ่นมีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมปรารถนาเพิ่นบอกว่าเพิ่นมีโอกาสเพิ่นจะได้มาไหว้ปู่เด้อปู่เด้ออ่ะปู่มารับเอาแล้วก็ขออนุญาต ถวายผลไม้รวมๆที่ลูกศิษย์ลูกหารวมทั้งข้าวหลาม น้ำอ้อยผลไม้หลายสิ่งหลายอย่างขนมหวาน หมากคู่ต่างๆเด้อขอให้ปู่มารับเอาแล้วก็นี่นะครับ มาตรงนี้ของพี่ จัดแล้วแล้วก็ นี่นะครับเนาะ อันนี้จากเมืองนอกนะครับจากประเทศเดี๋ยวนะ เกาหลีนะครับจากเกาหลีนะครับเนาะ FC จากเกาหลีนะครับนี่โอ้อยู่นู่นหิมะตกนะครับโอ้นะครับเย็นจนแข็งนะครับ อ่ะ ก็ถวายน้ำ30แพ็คนะครับเนาะอนุโมทนาบุญขอให้นางสาวนะครับน้ำ30แพ็คของนางสาวธัญพักษ์ทองขาวพร้อมครอบครัว FC เกาหลีใต้ ขอให้เบิกเงินเปิดโชคลาภ12ล้านบาทสิกลับไปไหว้ปู่จ้ามื้อนี้ลูกก็ได้น้ำทั้ง30แพ็คตามที่ลูกศิษย์จากเกาหลีใต้ของนางสาวธัญพักษ์ทองขาวมามอบให้ปู่แล้ว ถ้าปู่ได้รับแล้วก็ขอให้ปู่เปิดโชคเปิดเงินเปิดทองเปิด12ล้านให้เพิ่นเด้อให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมปรารถนาเพิ่นบอกว่าถ้าถึงเนี่ยเพิ่นจะบินจากเกาหลีมาไหว้ปู่เลยอันนี้ลูกขอเป็นตัวแทนมอบถวายปู่เด้อให้ปู่มารับเอาเด้อสาธุสาธุสาธุนะครับเนาะก็สาธุนะแล้วก็ นี่ก็จะเป็น โอ้ผลไม้เยอะเลยนะครับวันนี้อยู่ในป่าก็มีอยู่ในป่าใหญ่ก็มีก็ พอรับแล้วก็จะขออนุญาตลาเลยเด้อเสสังมังคลายาจามินะครับเนาะลาเด้อจะได้ส่วนน้ำบักพร้าวน้ำยังอาจารย์จะพากันจัดการนะครับเนาะก็ให้ปู่มีโชคมีลาภก็อย่าลืมนะครับ ใครอยากมาไหว้ปู่นะครับบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะครับเนาะอยากฝากอาจารย์ ถวายอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวขึ้น ID ไลน์ให้เนาะ @536GGKXT เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่แอดเพื่อนไปไม่แจกวันเกิดอย่าเพิ่งหลงเชื่อถ้ามีคนบอกว่าเป็นอาจารย์น็อตทักหาท่านโปรดใช้สติไต่ตองให้ดีนะครับเนาะอาจารย์น็อตตัวจริงไม่มีเวลาไปทักใครนะครับเนาะ อ่ะ ก็อยากมาไหว้ปู่นะครับอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตไม่อยากเข้าป่าไม่อยากหลงทางให้ตั้งอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์เลยมาทางบ้านหนองพะอ้อมนะครับจะไม่เข้าป่าพอมาถึงนามนค่อยตั้งตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตอยากเจออาจารย์ช่วงนี้อาจารย์ลงบ่าย 3:30 นะครับเนาะช่วงนี้ลงค่ำหน่อยนะครับเผื่อเวลากันดีๆใครอยากพักโฮมสเตย์ก็ถามในไลน์ได้นะครับโฮมสเตย์อาจารย์ก็มีนะครับเนาะเผื่อมาทางไกลนะครับวันนี้ก็มีคนเข้ามีแขกเข้าจาก นครปฐมนะครับเนาะ ส่วน16 กุมภาพันธ์นะครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับสนับสนุนลอตเตอรี่ถูกกฎหมายไม่ให้เล่นการพนันนะครับเนาะก็ใช้สติไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนเป็นเพียงการคำนวณการวิเคราะห์ของอาจารย์16 กุมภาพันธ์ 2567 ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มี6 63 68 38 62 63 68 38 62 3ตัวมี638กับ632นี่นนน้ำตาลสด99ขวด <laughs> อ่ะ638กับ632เม็ดเดียวก็คือ6336ครับ ส่วนเลขธูปอาจารย์จะยกให้เลยนะครับ นะครับเนาะกี่นาทีแล้วครับ
สี่
นะครับนี่คือเลขธูปนะครับเอาไปซึ่งเลขธูปตรงตัวสุดท้ายก็คือนี่ สามารถกลับหัวไปได้กันไว้นิดหน่อยพอเพราะว่าคิดว่าถ้ามาก็มาตัวตรงเนื้อปูเด้อขอให้ปู เมตตาทุกคน แล้วก็มารับเอาแล้วผลไม้ต่างๆมารับเอาแล้วก็ให้โชคให้ลาภผลวันนี้ก็ยังเซอร์ไพรส์ลูกศิษย์ล้นสำนัก เหตุการณ์ไม่ต่างจากวันที่หวยเข้าวันที่หวยหลุดลูกศิษย์ก็อยู่เคียงข้างกันก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้อาจารย์วันนี้แต่ละคนมาจากพะเยาจากเหนือจากใต้จากภูเก็ตมาบอกว่า มาให้กำลังใจอาจารย์หวยไม่ถูกไม่เป็นไร ผมใจสู้อยู่แล้วผมมาให้กำลังใจ สาธุขอให้คนแบบนี้ มีโชคมีลาภกับอาจารย์คนแบบนี้เป็นคนที่อาจารย์ควรรักษาอย่างยิ่ง ส่วนคนที่มาด่านะครับอาจารย์ไม่เอาใส่ใจอาจารย์โตแล้วนะครับขออนุญาตบล็อกอย่างเดียวนะครับเนาะไม่ชอบก็ไม่ต้องดูกันเนาะอาจารย์ก็ขอโทษทุกคนไว้ตรงนี้ด้วยนะครับเนาะอาจารย์ก็ขอเลือกแคร์เลือกรักคนที่รักและศรัทธาในตัวเรานะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้สติวิจารณญาณนะครับซึ่งตัวผมเองผมยืนยันอีกครั้งผมไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหนครับถ้าผมรู้ผมซื้อเองแล้วเอาเงินมาแจกครับ วันนี้ก็พาทุกท่านเดินชมบรรยากาศแล้วนะครับถวายน้ำให้แล้วเป็นสักขีพยานเดี๋ยวจะพาไปดูองค์ย่านิดนึงนะครับเนาะอ่ะสาธุนะครับโอ้ ของไหวหลายเลยครับพี่น้องนี่ฮ้อนเอามาหลายๆเลยอาจารย์มักอมครับนี่ ครับฮ้อนโอ้มากยังเนี่ย มากยังเนี่ย
อะโวคาโด
บ่มันเป็นจังซี่บ่
บ่แม่นมักอันนั้น
เออบัก
กีวี
กีวี
กีวีอะโวคาโดหยังวะ
<laughs>
ใครตวนมาว่าหมักละมุดนี่ นะครับเนาะโอ้ข้าวหลาม พี่น้องข้าวหลามแบบนี้ จากไซนอนี่ข้าวหลามนี่
นิวซีแลนด์บ่
นิวซีแลนด์
อืม
โอ้ คือไก่แท้ปะนี่เอาน้ำมะพร้าวก็มีเอานี่ก็มีนี่ น้ำตาลอ้อยกะทิ โอ้นะครับเนาะสาธุเด้อพี่น้องเด้อสาธุเด้อผลไม้หลายกล้วยคือไงคันแถกล้วย กล้วย
คือของผมเลย
คือของผมเลยสีเขียว
แม่น <laughs>
นะทุกคนมาเดี๋ยวจะพาไปดูองค์ย่านะครับขออนุญาตปักธูปก่อน ทำการปักธูปก่อน ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ได้อั่งเปานะครับ ประมาณ100,000พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจากอาม่าเด้อมันคนจีนก็ได้คือกันได้อั่งเปาไปนะครับเนาะเอาก็จะพา ไหว้ย่าสักนิดหนึ่งนะครับเนาะ
ครับอยู่ตรงนั้นครับ
เอาย่าเอ้ยปูเวทเอ้ยก็
ว่างไหมครับ
ขอให้ย่ามารับเอาของที่เพิ่นมาถวายแล้วก็ให้โชคเพิ่น เรียกกับ16 กุมภาพันธ์ 2567นี่เลขเข้ามาเด้อซื้อหยังก็ได้ให้มี6เด้อ63 68 38 62 63 68 38 62เด้อ3ตัวมี638 632ถูกปู ให้ขายหน้าขายตาพี่น้องเพิ่นเด้อ สำเร็จแล้วลูกก็จะมาแก้บนนะ สิ่งที่ลูกบนไว้ย่ารับรู้อยู่แล้วเด้อเทิงผลไม้เก้าอย่างเทิงแห่ใหญ่นะครับเอาชื่อเสียงเฮากลับขึ้นมา พร้อมทวงบัลลังก์เนาะให้คนซาขามกาแล็กซี่คือเก่าล่ะนะลูกไส้โบแดงไปย่างตลาดให้พร้อมเด้อเอามา น้ำตาลสดลูกก็จะถวายคือกันคือเพิ่นนี่ล่ะ99ขวดนี่ล่ะเอาเด้อข้าวหลามเพื่อนเด้อให้ย่าเมตตาเด้อปู่เมตตาได้อให้ขายหน้าขายตาพี่น้องเพิ่นเอาเดี๋ยวเฮาไปบอกปู่เวทก่อน ย่ารับรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าอาจารย์สิถวายหยังนะครับเนาะเอา เน็ตดีบ่ดีกับบ่ฮู้เด้อพี่น้อง เอาปู่เวทเอ้ย
บ่ยังบ่ได้ขาด
ที่6 กุมภาเด้อเลขเฮามี6เด้อ63 68 38 62 63 68 38 62 3ตัวมี638กับ632ทูปู ใช่ขายหน้าขายตาพี่น้องเพิ่นมารับเอาเด้อมื้อนี้เพิ่นฝากถวายของก็รับเอาให้เพิ่นมีโชคสมปรารถนาเรียกชื่อเสียงทวงบัลลังก์เฮาขึ้นมาผู้ใดคิดไล่ต่อเฮาก็ให้มันสะท้อนกลับหามันโหลดลูกบ่รับเอาเด้อปู่เด้อไปดีสู่กับเฮาให้มันสู่ไปเนาะปู่เนาะซอยคุ้มครองลูกเด้อกระจัดสิ่งบ่ดีสิ่งชั่วร้ายเด้อปู่เด้อ คันสำเร็จแล้วลูกจะ เว้าตามที่ลูกแก้ไปในปูนะปูอ่านใจลูกออกอยู่เด้อสาธุเด้อปูเด้อเอา62พี่น้องจักนาทีละครับมื้อนี้
แปด
8 นาทีแล้วเอาก็สุดท้ายนะครับขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ขอให้ท่านเป็นเศรษฐีแล้วเจอกันขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้อาจารย์น็อตตี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พี่